สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับสมาร์ทโฟนจอพับได้ตัวล่าสุดจากทาง HUAWEI นะครับ นั่นก็คือ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ แก้วก็ได้ทำรีวิว Huawei P ห้าสิบ Pro ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของ Huawei P ห้าสิบ Pocket ที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นฝาพับตัวแรกจากทาง HUAWEI นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลอดระยะเวลาที่แก้วใช้งานมา สอง สัปดาห์เนี่ยใช้เป็นเครื่องหลักในชีวิตประจำวันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะใช้ในการถ่ายภาพเนี่ยได้ยอดเยี่ยมเหมือนกับ พี ห้าสิบ Pro หรือเปล่านะครับ ไปดูรีวิวกันครับ งั้นเรามาเริ่มดูจากงานออกแบบของ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวที่เป็น Premium Edition เนี่ยเป็นตัวที่ราคาสูงที่สุดนะครับ แล้วก็งานออกแบบเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นที่สุดด้วยนะครับ ขนาดของตัวเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ แต่ว่า ratio ของหน้าจอแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะ ก็คือจะมีความยาวเนี่ยแบบเนี้ย จะมีความยาวมากกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอามาเทียบกับ พี ห้าสิบ Pro ให้ดูนะ เห็นไหม จะยาวกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการออกแบบตัวฝาหลังเนี่ยแก้ว่าอันนี้เป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับ ใน Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้นะ เพราะว่าลายบนฝาหลังเนี่ยก็ได้ดีไซเนอร์ระดับโลกที่ทำให้กับพวกแบรนด์เนมหลายๆแบรนด์เนี่ยมาช่วยในการออกแบบฝาหลังตัวนี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็น ทรี ดี แบบนี้ด้วยนะ สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลย แต่ว่าก็ต้องบอกว่ารอยนิ้วมือก็ขึ้นง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีความเงาสูงมากๆนะ แต่ว่า feeling เวลาสัมผัสเนี่ย เออ จะว่าไงดี มันให้ความรู้สึกว่ามันแตกต่างจาก texture ของฝาหลังสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นที่แก้วเคยจับมาเนี่ยไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าฝาหลังที่มันวิบวับขนาดนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนทุกคนไหมนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของแก้วนะ มันค่อนข้างจะมีความเป็นแบบ feminine เยอะนิดนึงนะครับ ก็คือมีความเป็นผู้หญิงเยอะหน่อยเนาะ ซึ่งกับผู้ชายเนี่ยแก้วรู้สึกว่าเราเนี่ยใช้กับ Huawei P ห้าสิบ Pro ตัวเนี้ยดูจะเข้ากว่านะครับ มันจะมีความแบบยูนิเซ็กมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้อันเนี้ยแล้วเราเป็นคนที่แบบ character เราแบบ manly มากๆเนี่ยมันก็จะดูขัดขัดกันนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูงานประกอบรอบๆตัวเครื่องกันมานะครับ เนี่ยจุดแรกเลยที่แก้วอยากให้ดูนะ คือนี่ครับ พับได้สนิทเลยนะครับ ไม่ได้มีช่องว่างระหว่างตัวเครื่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แล้วก็ feeling ของฝาพับเนี่ยแข็งแรงทีเดียวนะครับ มันให้ความรู้สึกว่าแบบเออเราสามารถที่จะแบบว่าทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีความรู้สึกว่างอกแงกเลยอะคืองานประกอบมันดีมากจริงๆนะ แต่มีจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนดูนะ ก็คือเวลาที่เราต้องการจะ เอ่อปรับองศาของตัวกล้องเนี่ยให้มันค้างได้อยู่นานๆเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งผิดองศาไปนิดนึงเนี่ย สมมติเราตั้งแบบต่ำหน่อยเนี่ย ด้วยความที่น้ำหนักตัวเครื่องมันค่อนข้างเยอะเนี่ย เห็นไหม มันจะ ไหลลงมาเองแบบนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ถามว่ามีปัญหาตรงไหน มันมีปัญหาเวลาที่เรานั่งอยู่บนโต๊ะ แล้วเราต้องการจะเซลฟี่ในลักษณะที่ เอ่อ งัดขึ้นมานิดนึงอะไรแบบเนี้ย มันจะคว่ำลงไปแบบเนี้ย เนี่ย สมมติเราตั้งงี้นะ มันก็จะไหลลงไปแหละ เห็นปะ อันเนี้ยก็เป็นอีกจุดพิจารณาหนึ่งนะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นสมาร์ทโฟนฝาพับจากแบรนด์อื่น แก้วไม่เจอนะ เขาสามารถที่จะล็อก สี่สิบห้า องศาได้เลยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ อ่ะ นอกเหนือจากตัวบานพับที่ปิดได้สนิทแล้วก็ดูแข็งแรงแล้วเนี่ย เรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อด้านล่างกันนะครับ มี ยู เอส บี Type C อย่างเดียวนะครับ ด้านล่างแล้วก็ช่องใส่ซิมถูกย้ายมาอยู่ด้านบนซ้ายของตัวเครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่นี้แล้วนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของลำโพงสเตอริโอนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มี Harman Kardon มาช่วยเหมือนกับ MatePad นะ ตัวนี้เป็น HUAWEI Sound ล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยแค่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวลองเปิดให้ฟัง เดี๋ยวเรามาลองฟังความดังของลำโพงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ทีนี้ลอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของความดังเนี่ย สู้ HUAWEI P ห้าสิบ Pro ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามิติเสียงคุณภาพเสียงเนี่ย แกว่าทำมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ มีความใสมากๆนะครับ เบสอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเกิดเอามาใช้งานทั่วไปฟังเพลงนิดหน่อย แล้วก็ดูพวกคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็จะให้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่แก้วอยากให้ทุกคนดูในเรื่องของงานดีไซน์นะ ก็คือเรื่องของความบางของตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงน้ำหนักของตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยจะอยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งนอกจากจะเล็กแล้วเนี่ยน้ำหนักเบาก็ช่วยให้เราเนี่ยพกพาได้สะดวกมากขึ้นได้ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้เห็นงานดีไซน์โดยรอบไปแล้วนะครับ เรามาดูหน้าจอ cover screen ด้านนอกกันดีกว่าว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหน มันทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าจอด้านนอกเนี่ยที่วางอยู่คู่กับตัวกล้องนะครับ ที่เป็น dual ring design เนี่ย หน้าจอตัวนี้แค่รู้สึกว่า ความชัดเจนหรือว่า Quality ของหน้าจอเนี่ยทำมาดีทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่า refresh rate หน้าจอตัวนี้จะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่ได้เท่ากับด้านในที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ แต่ว่าเวลาเรา touch เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ลื่นไหลแบบแบบเดียวกับหน้าจอด้านในเลยนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆที่เราใช้บนหน้าจอด้านนอกตัวนี้ได้เนี่ยก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดู notification ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นเพลงการเปิดโหมดกล้องมาใช้ในการแบบเซลฟี่หรืออะไรแบบเนี้ยก็สามารถที่จะกดได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูพวกสภาพอากาศถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่ามีฟีเจอร์รองรับตรงนี้อยู่เยอะพอสมควรนะ แต่ที่น่าเสียดายนะครับ คือมันไม่สามารถจะ add ตัว widget เข้าไปเพิ่มเติมได้เหมือนกับหน้าจอด้านนอกจากสมาร์ทโฟนจอ flip เนี่ยจากทางแบรนด์อื่นๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดจุดหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเรามาดูหน้าจอด้านในของ HUAWEI P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ Resolution อยู่ที่ สอง เค Ratio หน้าจออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ เป็น Ratio แบบภาพยนตร์นั่นเองนะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ Touch Sampling สามร้อย เฮิร์ตซ์ ก็คือติดนิ้วลื่นดีมากๆนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ย โอ้โห แกว่าใช้ได้นะ แต่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้สว่างเท่ากับหน้าจอของ HUAWEI P ห้าสิบ Pro เนี่ย แต่แต่ก็ถือว่าสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างจะทุกสถานการณ์แล้วนะครับ ออกแดดก็ได้สบายๆเลยเนาะเอ่ออีกอย่างหนึ่งที่แกรู้สึกว่าหน้าจอตัวนี้ ค่อนข้างน่าสนใจในสมาร์ทโฟนจอพับนะครับ ก็คือเวลาที่เรายกสมาร์ทโฟนขึ้นมาใช้งานแบบนี้ หรือตั้งในองศาแบบนี้เนี่ย เราไม่เห็นรอยพับกลางจอเลยนะครับ อันนี้เป็นการซ่อนรอยพับที่แบบดีมากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราแบบมองแบบนี้แต่ว่าไม่ได้มีแสงส่องลงมากระทบตัวหน้าจอเนี่ย ก็แทบที่จะมองไม่เห็นตัวแบบรอยพับของหน้าจอเหมือนกัน แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ถึงแม้ว่าสายตาเราจะจับไม่ได้ว่ามันเป็นรอยพับเนี่ย แต่นิ้วของเราเนี่ยสัมผัสได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่แกต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าถึงแม้ว่ามันไม่มีรอยพับมาให้กวนตาเนี่ย แต่ว่าเวลาเราเลื่อนใช้งานเนี่ย รู้สึกได้ครับ รู้สึกได้ว่ามีรอยพับอยู่นะ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ คือมันอาจจะไม่ชินแหละ แรกๆมันจะรู้สึกว่า <laughs> ทำไมมันมีอะไรแบบบึดๆตรงกลางจอแบบนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ไปสักพักเนี่ยก็ชินไปเองนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาต่อการใช้งานยังไง เพราะว่าเราคงไม่ได้เอานิ้วไปแตะกลางจออยู่บ่อยๆในทุกเวลานะ ปกติเวลาเราใช้งานสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่แถวนี้ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อน Facebook หรือว่าการแบบพิมพ์ตอบไลน์อะไรแบบนี้ก็จะอยู่แถวนี้นะ ยกเว้นว่าเวลาเล่นเกมหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะมีเสียอารมณ์ได้บ้างเล็กๆน้อยๆครับ เห็นรายละเอียดภายนอกของ HUAWEI P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้กันไปแล้วนะครับ เรามาดูสเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ซี พี ยู ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ก็ประสิทธิภาพก็ไม่ต้องพูดถึงมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ใช้ ห้าจี ไม่ได้นะครับ เป็น Snapdragon ที่ใช้ได้แค่ สี่จี เท่านั้น แล้วก็ในเรื่องของความร้อนเนี่ย อันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดที่แก้วอยากจะต้องบอกเอาไว้เลยนะ เพราะว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ถ้าเราใช้ในห้องแอร์แบบที่แก้วอัดคลิปอยู่เนี่ย ใช้ได้เลยสบายๆ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ แต่เมื่อเราเอาออกไปใช้งานกลางแจ้งในที่ที่มันแบบแดดร้อนมากๆ แล้วเราเปิดแสงจอสุด เล่นเกมหรือถ่ายรูปในช่วงระยะเวลาประมาณ สิบ นาทีเนี่ย ร้อนครับ ร้อนแบบร้อนเหมือน Huawei P ห้าสิบ Pro ของแก้วเลย ซึ่งอันเนี้ยแก้วเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยว HUAWEI จะออกซอฟต์แวร์มาแก้ไขให้นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ตอนนี้แก้วทำรีวิว Huawei P ห้าสิบ Pro ตัวเนี้ยเจออาการเดียวกัน แต่พอเป็น Final Software ก็หายและสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ อ่ะ แรมเนี่ยก็ให้มาทั้งหมด สิบสอง จิกนะครับ ROM ให้มาทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง จิกนะ ซึ่งเพิ่มอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เป็นแบบ internal เท่านั้นนะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เลย ซึ่งสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับแล้วเนี่ย สี่พัน มิลลิแอมป์เป็นอะไรที่แบบเยอะมากๆนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้จบวันแบบสบายๆเลย แต่ว่าถ้าถ่ายรูปเล่นเกมหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ เอาไม่อยู่นะครับ อันนี้พูดตามตรงนะ เพราะแก้วใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย แก้วเพราะว่ามันเฉียดฉิวมากๆนะ เริ่มใช้งาน เก้าโมง เอ่อ มาดูสักประมาณ สี่โมงเนี่ย เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ ข้อพิจารณากันต่อไปนะ อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของระบบชาร์จล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ไม่มี wireless charge มาให้นะครับ เป็นเสียบชาร์จอย่างเดียวนะ ซึ่งให้มาเป็น Super Charge สี่สิบ วัตต์ ซึ่งเยอะมากนะครับ เยอะที่สุดในกลุ่มสมาร์ทโฟนจอพับอีกแล้วนะ นี่ก็คือความจัดเต็มของ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้นะครับ เห็นรายละเอียดทั้งภายในภายนอกของ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้กันไปครบแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างดีกว่า กล้องถ่ายภาพของ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้เนี่ย ตัวกล้องหลักจะมีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ f-stop หนึ่งจุดแปด กล้อง Ultra Wide Angle จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล f-stop สองจุดสอง กล้องตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือกล้อง Ultra Spectrum นะครับ ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล f-stop หนึ่งจุดแปด กล้องตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เลยครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายภาพระยะใกล้เนี่ยได้มากถึง สองจุดห้า เซนติเมตรเลย แล้วก็ความละเอียดแล้วก็ไฟล์ภาพเนี่ยทำมาได้ดีทีเดียวนะครับ อ่ะ งั้นเราไปเริ่มดูภาพจากกล้องแต่ละตัวกันดีกว่าครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มดูภาพจากกล้องตัวแรกเลยนะครับ ก็คือกล้อง Wide Angle หรือว่ากล้องหลักความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าภาพแรกๆที่แก้วถ่ายเนี่ยแก้วเปิด Master เอ ไอ ควบคู่กันไปด้วยนะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือรู้สึกว่าสีมันสดมากๆนะครับ character ของสีไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าหรือว่าสีเหลืองหรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็นโทนสีของ HUAWEI เนี่ยมันแอบจะหายไปนิดนึงเมื่อเราเปิด Master เอ ไอ นะครับ แต่ว่าพอได้ลองถ่ายแบบปิด Master เอ ไอ เนี่ย นี่แหละครับ HUAWEI ตัวจริงกลับมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Range ตัว Character ของ Pixel แล้วก็การปรับ Clarity ของภาพเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย อันเนี้ยทำได้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถที่จะเอาไฟล์เนี้ยไปทำต่อได้ด้วยนะ เพราะว่าคุณภาพไฟล์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Auto White Balance ในเรื่องของ Auto Exposure เนี่ยก็แม่นยำมากนะ ปกติแล้วนะครับในบางสภาพแสงเนี่ยแก้วจะต้องแตะโฟกัสแล้วก็ดึงชดเชยแสงลงมานิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้ภาพมัน over เวลาเราถ่ายนะ แต่ว่ากับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยกดถ่ายได้เลย จะสว่างขนาดไหนหรือว่าจะมืดขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยว เอ ไอ เขาคิดให้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แก้วว่าเขาทำมาได้ดี เพราะว่าคนที่ไม่ได้มีความรู้หรือว่าความชำนาญในเรื่องของการถ่ายภาพมากๆเนี่ยก็ยังจะสามารถได้ภาพที่คุณภาพดีได้ง่ายอยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็คือการที่เราใช้การซูม สอง เอ็กซ์ แบบดิจิตอลเข้าไปเนี่ย อันนี้พูดตรงๆนะ คือแยกไม่ออกว่ามันมีเลนส์ telephoto มาให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการ crop เข้าไปเนี่ย โอ้โห ไฟล์ดีจริงๆ ไฟล์ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ crop เพื่อดึงระยะภาพเนาะ เพื่อทำการแบบ recompose ให้มันแบบตัดสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปจากเฟรมเนี่ย หรือจะเป็นการ crop เพื่อซูมการถ่ายพวกของชิ้นเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เครื่องประดับหรืออะไรพวกเนี้ยก็ยังให้คุณภาพที่แบบดีมากๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่แก้วว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ เวลาเอาไปถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย เอช ดี อาร์ ก็ทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็ในโหมด High Resolution เนี่ยก็ให้คุณภาพของไฟล์ที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูภาพจากกล้องตัวต่อไปนะครับ ก็คือกล้อง Ultra Wide Angle สิบสาม ล้านพิกเซล f-stop สองจุดสอง ป่ะนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยองศาการรับภาพจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แน่นอนว่ากว้างขนาดนี้มาพร้อมกับ Perspective Effect แน่นอนก็คือภาพมันจะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยืดยืดตามมุมมุมภาพอ่ะทั้งสี่มุมเลยนะครับ แต่ว่าความคมคมยันขอบเลยนะครับ ไอ้พวกอาการที่มีปัญหาจากขอบม่วงขอบเขียวเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับ ไฟล์ภาพคุณภาพใกล้เคียงกับตัวกล้องหลักมากๆนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งในนี้เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ก็คือกล้อง Ultra Wide Angle ของ HUAWEI P ห้าสิบ Pocket Premium Edition เนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวนะ ทำไมมันคมกว่า Huawei P ห้าสิบ Pro ก็ไม่รู้นะครับ คือลองยกขึ้นมาถ่ายพร้อมกันเลย แล้วรู้สึกได้เลยว่าเอออันนี้ดีกว่าจริงๆว่ะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการ noise นะครับ ในการถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือว่าเอาไปถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดย้อนแสงเนี่ยตามมุมภาพหรือว่าในย่านที่เป็น Shadow ก็จะเริ่มมี noise ปรากฏขึ้นมาได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะ นอกนั้นคือโอเคหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูการถ่ายภาพบุคคลกันไหมนะครับ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวเนี้ยโหมด Portrait เนี่ยตัดขอบเนียนกริบเลย แล้วก็ทำ bokeh ได้ดูดีสวยงามมากๆนะครับ การ balance แสงในฉากหน้าฉากหลังเนี่ยก็คือทำได้ดีมากๆ ไม่ได้แตกต่างจาก Huawei P ห้าสิบ Pro เลย แต่จุดที่แก้วรู้สึกว่าแตกต่างนะก็คือเรื่องของ Skin Tone แล้วก็การทำ Beauty Mode นะครับ Beauty Mode ของ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition เนี่ย รู้สึกว่าจะมีความเนียนแล้วก็ความสดใสมากกว่า Huawei P ห้าสิบ Pro นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแบบทำ beauty และรักษารูขุมขนให้มันดูเป็นธรรมชาติเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนจะทำได้ดีกว่าเล็กๆน้อยๆทั้งในกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะ แต่มีข้อพิจารณามาอีกแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition กลางแจ้ง หรือว่าใช้งานถ่ายภาพต่อเนื่องถ่ายวิดีโอต่อเนื่องจนเครื่องมันร้อนเนี่ย ซอฟต์แวร์ในการทำเบลอฉากหลังเนี่ยจะหยุดทำงานครับ อันนี้คือ ไม่รู้ว่าในเวอร์ชันขายจริงเนี่ย HUAWEI จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ออกมาแล้วหรือยังนะ เพราะแก้วรู้สึกว่าอันนี้คือปัญหาใหญ่เลยที่แก้วเจอใน Huawei P ห้าสิบ Pro ในซอฟต์แวร์ที่เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ซึ่งหลังจากประมาณน่าจะช่วงประมาณวันที่ ห้า มกราคมหรือไม่เกินวันที่ สิบ เนี่ย HUAWEI ได้ออก Final Software ให้กับ Huawei P ห้าสิบ Pro มาแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ปัญหานี้มันหายไป แต่ว่าตอนนี้ณวันที่แก้วอัดคลิปอยู่เนี่ย ยังเจออยู่นะครับ อันนี้ก็ ต้องดูว่า HUAWEI จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับผู้ใช้งานยังไงนะ เพราะแก้วรู้สึกว่าราคาสมาร์ทโฟนมันก็สูงทีเดียวนะครับ แก้วขอพูดถึงกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งอยู่ในชุดกล้องหลังของ Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้นะ นั่นก็คือกล้อง Ultra Spectrum ความละเอียด สามสิบสอง ล้าน f-stop หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้ไม่ได้มีหน้าที่ในการรับภาพเหมือนกับกล้องหลัก สอง ตัวนั้นนะ แต่ว่าจะทำหน้าที่ในการทำงานร่วมกับเทคโนโลยี เอ็กซ์ ดี Fusion Pro นะครับ ในการกู้คืนรายละเอียดที่มันสูญเสียไประหว่างที่เราถ่ายภาพเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสี Dynamic Range ต่างๆเนี่ย ให้มันกลับมามีคุณภาพของภาพที่สมบูรณ์สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับของการที่ทำให้กล้องหลักที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้สองตัวนั้นน่ะ ได้คุณภาพของไฟล์ภาพที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า Huawei P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้มีเลนส์ขาวดำมาให้นะ แต่ว่ายังสามารถถ่ายภาพขาวดำได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโหมด Black and White มาให้ มีโหมด Monochrome มาให้นะครับ แล้วก็โทนสีเนี่ยมีความใกล้เคียง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหมือนมาก แต่ว่าก็ถือว่าถ่ายภาพขาวดำออกมาได้สวยงามไม่แพ้กับ Huawei P ห้าสิบ Pro เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดนะที่เป็นโหมดพิเศษนะครับของ Huawei P ห้าสิบ Pocket ตัวนี้นะ ก็คือโหมดที่มีชื่อว่า Fluorescent นะครับ จะเป็นการเปิด Backlight ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เนี่ย จะมีไฟ Backlight สีม่วงๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเอามาทำอะไรได้บ้าง เอามาส่องพวกรายละเอียดของแบงก์ เอามาส่องพวกนาฬิกาที่แบบมีลูมแบบเนี้ย ก็สามารถที่จะทำให้เรามองเห็นจุดที่เป็นการเรืองแสงบนหน้าปัดนาฬิกาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งโหมดที่เออแก้วว่าน่าสนใจดีทำมาได้ดูดีทีเดียวนะครับ อ่ะ ทีนี้กล้องหลังกันไปครบแล้วนะครับ เรามาดูกล้องหน้ากันดีกว่านะ กล้องหน้าของ Huawei P ห้าสิบ Pocket ตัวนี้เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าจุดเด่นคือองศาการรับภาพเนี่ยได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเลย แล้วก็คุณภาพของไฟล์เนี่ยแก้วรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับกล้องหน้าของ Huawei P ห้าสิบ Pro มากๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ในเรื่องของ Beauty Mode Skin Tone ในกล้องหน้า แล้วก็การถ่ายภาพเบลอฉากหลังเนี่ย การตัดขอบเนี่ยมีความแบบเอออาจจะไม่ได้ดีเท่ากล้องหลัง แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทำได้ดีประมาณหนึ่งเนาะแล้วก็ในเรื่องของ Skin Tone เนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียงกันเลยในการทำ Beauty Mode นะครับแล้วก็พวกแบบว่า Quality ของไฟล์ภาพที่เรารู้สึกว่าแบบเออ สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซลมันมันคมไหมนะ มันน้อยไปหรือเปล่า เพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยไปกันถึง สามสิบสอง ล้าน สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านกันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันมี use case ในการเพิ่มองศาการรับภาพให้มันสามารถเซลฟี่หมู่หลายๆ คนได้ หรือว่าถ่ายเซลฟี่เพื่อให้เห็นรายละเอียดของฉากหลังอะไรพวกนี้กล้องตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอใน HUAWEI P ห้าสิบ Pocket Premium Edition ตัวนี้กันบ้างนะครับ ความสามารถเนี่ย โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยถ่ายได้เลยครับ ปรบมือทำได้ดีจริงๆนะครับ ในเรื่องของการกันสั่นเนี่ยแก้วถือว่าทำได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับ พี ห้าสิบ Pro นะ ทั้งในตัวกล้องหลักแล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับ สามารถที่จะเฉลี่ยแสงเวลาถ่ายเนี่ยได้ค่อนข้างนิ่งทีเดียวนะ แล้วก็คุณภาพของไฟล์เนี่ยแก้วรู้สึกว่ามันมันดีขึ้นมากกว่าตัวแบบ พี สี่สิบ Pro หรือว่าสมาร์ทโฟนจาก HUAWEI ใน gen ที่แล้วเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยด้วยความที่มันมีกล้องหน้าที่มีระยะทั้ง wide แล้วก็ระยะปกติเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนตัวเนี้ยในการที่จะถือ Vlog เนี่ยอาจจะใช้ในการถือ Vlog ในลักษณะที่แบบใช้กล้องหน้าหรือว่าจะใช้กล้องหลังในขณะที่เราพับตัวกล้องเนี่ยแล้วก็เดินถ่ายเนี่ยแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ่ายได้ โฟร์ เค หมดเลยนะ อันนี้เป็นจุดที่ดีมากๆนะครับ ไมโครโฟนดีใกล้เคียงกับ Huawei P ห้าสิบ Pro นะครับ สามารถที่จะตัดเสียงภายนอกได้ประมาณนึง แล้วก็คุณภาพในการดูดเสียงพูดเข้าไปเนี่ย ก็ทำได้ดีค่อนข้างแบบน่าจะเอาไปใช้งานได้จริงจังสบายๆเลยแหละ สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ คลิปที่ทุกคนดูอยู่นี้นะ เป็นคลิปที่ถ่ายด้วย Huawei P ห้าสิบ Pocket นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้นะครับ เป็นตัวที่สองแล้วนะของทาง HUAWEI นะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นแบบฝาพับเนี่ย ตัวแรกของทาง HUAWEI เลย เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงน่าจะชัดอยู่นะ เพราะว่าแก้วรู้สึกว่าไมโครโฟนใน พี ห้าสิบ Series เนี่ย ดีทุกตัวเลย พี ห้าสิบ Pro ก็ดี พี ห้าสิบ Pocket ก็ดีนะครับ การ linear แสงเนี่ย ต้องบอกว่าแอบรู้สึกว่า พี ห้าสิบ Pro ทำได้ดีกว่าในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ Quality ของวิดีโอในกล้องหน้าแล้วก็ไฟล์ภาพเนี่ยทำได้ดีทีเดียวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอในส่วนอื่นกันต่อนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ยังไงก็ต้องพูดนะสำหรับตัว HUAWEI นะครับก็คือเรื่องของการใช้ จี เอ็ม เอส วิธีการใช้ จี เอ็ม เอส ของ HUAWEI เนี่ยข้อแรกก็คือเราใช้ผ่านเบราว์เซอร์อันเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองใช้ผ่าน G-Space อันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าการใช้ผ่าน G-Space โดยแบบแบบฟรีเนี่ยจะเจอโฆษณาถูกไหมครับ แก้วค่อนข้างจะแนะนำกับใครที่อยากจะลงทุนใช้งาน device ของ HUAWEI เนี่ย จ่ายไปเลยครับ หกร้อย บาทแบบ วี ไอ พี ตลอดชีพ เพราะมันไม่ได้ใช้ได้แค่เครื่องเดียวนะ อนาคตไปซื้อแท็บเล็ตหรือว่าเปลี่ยน device หัว HUAWEI ตัวอื่นเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะเอา Account ตัวนี้ไปใช้งานต่อได้นะครับ นอกเหนือจากการใช้แอปพลิเคชันโดยตรงจากทาง Google แล้วเนี่ย ตัว G-Space ตัวนี้เรายังสามารถดาวน์โหลดแอปอื่นมาใช้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Netflix แอปเทรดต่างๆเนี่ย เพราะว่ามันสามารถที่จะ access เข้าไปที่ Google Play Store แบบปกติได้นั่นเองนะครับ แก้วเองเนี่ยดาวน์โหลดมาใช้แล้วตอนนี้ใช้ทั้งกับ MatePad ใช้ทั้งกับ P ห้าสิบ Pro แล้วก็ P ห้าสิบ Pocket เนี่ยแฮปปี้มากๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ HUAWEI แจก voucher ฟรีให้กับลูกค้านะ รับรองคนมาใช้ HUAWEI อีกเพียบเลยแหละครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว HUAWEI P ห้าสิบ Pocket Premium Edition นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าใครรู้สึกว่าตัวนี้แรงไปนะครับ ก็ยังมีตัวธรรมดา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อโปรกับเครือข่ายราคาดีมากๆ แล้วก็ของแถมเนี่ยแน่นๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ